ช่วงที่ผ่านมาวงการลงทุนทั่วโลกสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อ Berkshire Hathaway ของวอร์เรน บัฟเฟตต์ทุ่มเงินระดับแสนล้านบาท เข้าซื้อหุ้น Alphabet บริษัทแม่ของ Google ดีลนี้ทำให้ Google กลายเป็นการลงทุนท็อป สิบ ของ Berkshire Hathaway ทันที และราคาหุ้นก็ตอบรับแบบร้อนแรง คำถามคือ ทำไมดีลนี้ถึงสำคัญมาก บัฟเฟตต์เห็นอะไรใน Google ที่หลายคนมองข้าม และนี่คือการเปลี่ยนทิศทางของ Berkshire ครั้งใหญ่หรือไม่ วันนี้เราจะมาสรุปให้ครบจบในคลิปเดียว หัวข้อที่ หนึ่ง จุดเริ่มต้น ทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยไม่แตะหุ้นเทค บัฟเฟตต์มีคติชัดมากว่าจะลงทุนในสิ่งที่เข้าใจจริงเท่านั้น อดีตแกจึงหลีกเลี่ยงหุ้นเทคเกือบทั้งหมด เพราะ เอ ไอ คลาวด์ อัลกอริทึม มันประเมินอนาคตยาก แต่วันนี้โลกเปลี่ยนไป เทคโนโลยีกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของธุรกิจเกือบทุกอุตสาหกรรม และโมเดลของ Google ดันเข้าใจง่ายกว่าที่คนคิด และที่สำคัญ Berkshire เคยใกล้ชิดกับ Google ตั้งแต่ยุคแรกโดยไม่รู้ตัว หัวข้อที่ สอง จุดพลิกผัน เมื่อบัฟเฟตต์เห็นโมเดล Google แบบเต็มตา บริษัทประกันไจโก้ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Berkshire เป็นหนึ่งในลูกค้าซื้อโฆษณาผ่าน Google ตั้งแต่ยุคแรกๆ บัฟเฟตต์เคยพูดว่า เราต้องจ่ายเงินให้ Google ทุกครั้งที่มีคนคลิกโฆษณา แต่ต้นทุนของ Google แทบไม่เพิ่มเลย แปลว่า รายได้เพิ่ม กำไรเพิ่มเกือบทั้งหมด เป็นธุรกิจที่ขยายได้ไม่จำกัด ต้นทุนเพิ่มน้อย แต่กำไรพุ่งขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละธุรกิจในฝันตามสไตล์เบิร์กชัยเต็มๆ หัวข้อที่ สาม Google คือธุรกิจที่มี moat แรงที่สุดตัวหนึ่งในโลก moat คือคูเมืองที่ทำให้คู่แข่งเข้ามาแข่งยาก Google มีคูเมืองหลายชั้นมาก เช่น Network Effect คนใช้เยอะ ข้อมูลเยอะ โฆษณาแม่น บริษัทแห่ลงโฆษณา ยิ่งคนใช้เยอะขึ้นไปอีก YouTube แพลตฟอร์มวิดีโอที่ใหญ่ที่สุดของโลก คนดูเป็นพันล้านนาทีต่อวัน และแทบไม่มีคู่แข่งระดับเดียวกัน Search Engine Market Share Google ครอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาด เรียกได้ว่าประเทศไหนมีอินเทอร์เน็ตเท่ากับมี Google Brand Power คำว่า Google ถูกใช้เป็นคำกริยาในพจนานุกรม หมายถึงคำว่าค้นหา เท่ากับแบรนด์ระดับนวัตกรรมมนุษย์ นี่คือ moat ที่บริษัททั่วไปไม่มีวันสร้างขึ้นมาได้ง่ายๆ หัวข้อที่ สี่ ผู้บริหาร พิชัย บวกผู้ก่อตั้งที่ยังคุมทิศทาง ซันดาพิชัย พาบริษัทโตต่อเนื่อง ทั้งกำไร การลดต้นทุน และการคุมโครงการที่ไม่ work ขณะที่แลร์รี่ เพจ และเซอร์จี บริน แม้ไม่บริหารแล้ว แต่ยังอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจใหญ่ๆ ทีมบริหารแบบนี้คือสิ่งที่บัฟเฟตต์ให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ หัวข้อที่ ห้า ตัวเลขกำไรที่โตแบบเครื่องจักรพิมพ์เงิน กำไรอัลฟาเบตโตต่อเนื่อง สิบ ปี จากประมาณ ห้าแสนล้าน แตะ สาม ล้านล้านบาท อัตรากำไรก็ดีขึ้นเรื่อยๆ รายได้ส่วนใหญ่ไหลลงกำไร และฟรีแคชโฟลว์ก็เพิ่มแบบสม่ำเสมอ นี่คือ ดี เอ็น เอ ที่ตรงใจเบิร์กชัยมากที่สุด ธุรกิจที่ขายได้เรื่อยๆ ต้นทุนเพิ่มน้อย กระแสเงินสดท่วม ไม่ต้องหนี้เยอะ หายากมากในโลกนี้ และ Google เป็นหนึ่งในไม่กี่ราย หัวข้อที่ หก ราคาที่เบิร์กชัยมองว่าคุ้มค่าสำหรับอนาคต ตอนซื้อ Alphabet มี พี อี ประมาณ ยี่สิบเก้า เท่า ซึ่งถูกกว่าหลายบริษัทเทคใหญ่ เมื่อเทียบกับศักยภาพด้าน เอ ไอ ที่ Google ถือไพ่หลายใบ เช่น Search Cloud YouTube Data ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เบิร์กชัยเลยประเมินว่าราคาณวันนี้ยังไม่แพงถ้าเทียบกับอนาคต สิบ ปี นี่คือเหตุผลที่ดีลนี้ถูกมองว่าเป็นการเดิมพันในยุค เอ ไอ ด้วยสไตล์ของบัฟเฟตต์เอง สรุปสั้นๆครับ ดีลนี้คือสัญญาณว่าเบิร์กชัยไม่ได้ยืนอยู่กับที่ แต่พร้อมปรับตัวเข้าสู่ยุค เอ ไอ อย่างเต็มตัว และที่สำคัญ พวกเขาเคยเสียดายมากที่พลาด Google ในอดีต วันนี้จึงไม่ยอมพลาดอีกครั้ง